แฟนหมดใจไปแล้วมีวิธีการแก้ไขไหมคะมันเป็นเพียงแค่คนฉลาดเนี่ย 3% เข้าใจเรื่องนี้ครับเวลาคนมันหมดรักเนี่ยสิ่งที่คุณต้องทำคืออะไรคือการกลับมาเพิ่มความน่าค้นหาครับความรักมันเป็นการต่อสัญญาครับความรู้สึกอยากครับวันต่อวันอยากมีอยากเป็นอยากได้อยากพบอยากเจออยากหอมอยากกอดอยากประดับบารมีอยากให้เพื่อนอิจฉาอยากมีเรื่องบนเตียงท้ายที่สุดแล้วมันคือการต่อสัญญาความรู้สึกอยากวันต่อวัน ไม่ใช่ว่าหมายความว่าแต่งงานกันเมื่อปีที่แล้วสัญญาว่าจะอยู่กันถือไม้เท้ายอดทองกระบองยอดเพชรคำมั่นคำสัญญาเหล่านั้นจะเป็นความจริงตลอดทั้งชีวิตมันใช่หรือเปล่าไม่ใช่ครับไอ้วันที่รักกันมากวันที่รู้สึกว่าคุณสามารถตอบสนองความอยากได้มันก็สัญญาทุกสิ่งทุกอย่างโอ้ยชั่วคว้าดินสลายเลยว่าจะอยู่กับคุณแต่พอวันที่มันไม่มีความอยากอีกแล้ว คำสัญญาทั้งหมดถือเป็น โมฆะคุณจะต้องเพิ่มความน่าค้นหาให้กับตัวเองครับนั่นคืออะไรครับคือลด การรายงานครับ ลดการเป็นลูกแมวเชื่องเชื่อง คนบางคนมันพยายามกดคุณเอาไว้ในความสัมพันธ์เช่นมันแซงเป็นหึงมันแซงเป็นหวงแซงเป็นทะเลาะนู่นนี่นั่นต่างๆเพื่ออะไรครับบีบบังคับให้คุณต้องอยู่ภายใต้อำนาจหรือคำสั่งของเขาครับสุดท้ายแล้วคุณจะกลายเป็นของตายครับวันนี้จะต้องทำตัวให้น่าค้นหาไม่ต้องรายงานมีบางเคสทำแค่นี้เองบางเคสครูคมแนะนำคืออะไรครับกลับดึกบ้างในบางครั้งแล้วไม่ต้องรายงานการกลับดึกของคุณคุณอาจจะไปวิ่งไปออกกำลังกายนะครับกลับดึกบ้างกลับเร็วบ้างกลับช้าบ้างปาร์ตี้บ้างมันคืออีกฝ่ายจะรู้สึกเอ๊ะ ทำไมไม่เหมือนเดิมเนี่ยเกิดอะไรขึ้นหรือเปล่า คนมันจะเริ่มโฟกัสเราครับถ้าคุณต้องการให้แฟนคลั่งรักครูคมเคยสอนไว้ในคอร์สจิตวิทยาสายมืดกับความรักครับราคาเต็ม 8,900 บาทถ้าใครสมัครในคลิปนี้นะครับจะแถม13จิตวิทยาชนะเกมรักราคา 3,900 รวมถึง37เคล็ดลับพูดให้คนประทับใจราคา 3,900 นะครับรวมถึง39จิตวิทยาต่อรองชนะมือที่3ราคา 3,900 มูลค่าทั้ง4คอร์สเนี่ย 19,600 บาทถ้าใครซื้อในคลิปนี้นะครับโปรพิเศษเพียง990 บาทเท่านั้นใครสนใจก็ capture คลิปนี้แจ้งทีมงานได้ที่ LINE แอดสิทธิพิเศษเหลือเพียง5ท่านสุดท้ายเท่านั้นครับ